เธอมาทำให้โลกนี้มันเปลี่ยนไปทั้งใบ พี่ชอบน้องไออะครับ ไอ
อ้าวพี่วาน
มานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวครับ
ไอมานั่งชมวิวอะครับ แล้วพี่วานมาทำอะไรเหรอครับ
อ๋อ พี่เอากีตาร์มาให้โอมันอะมันอยากเล่นพอดีเอ่อพี่ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
แล้วขาหายเจ็บยังครับ
ก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยครับแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วครับ
แย่เลยเนาะ อุตส่าห์ได้มาเที่ยวทั้งทีอะครับ
อืม
อืมมันดูเงียบๆเนาะ พี่เล่นกีตาร์ให้ฟังไหมครับ
พี่วานเล่นเป็นเหรอครับ
ก็พอเล่นได้ครับ ไม่งั้นพี่จะมีกีตาร์เหรอ ขออนุญาตนะครับ <coughs> รู้ไหมเวลาที่เธอมองมา รู้ไหมทุกครั้งที่เราใกล้กัน รู้ไหมมีใครบางคนแอบเก็บไปฝัน รู้ไหมทุกคำที่เธอเคยบอก ทุกคำก็จำมันได้ตลอด รู้ไหมเขาคิดถึงเธอกว่าใครทั้งนั้น เธอมาทำให้โลกนี้มันเปลี่ยนไปทั้งใบ เธอและทำให้ใจฉันรักเธอไปทั้งใจ อาจเป็นคนที่ฟ้าส่งของขวัญให้ฉันมา นี่ใช่ไหมที่ฉันตามหา น่าจะใช่ อยากให้เธอได้รู้จัง ว่ามันดีสักเท่าไร ที่เธอรักฉันมากแค่ไหน สักวันจะรักให้มากกว่านั้น โทษทีนะครับพอดีว่าตื่นเต้นก็เลยร้องผิดผิดถูกถูก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ร้องเพราะแล้วครับ
คือ น้องไอครับ เพลงเมื่อกี้ พี่ ไม่ได้ร้องไปเรื่อยๆนะครับ พี่ว่า พี่ ชอบน้องไออะครับ ชอบมากด้วย
พี่ยู